ขี่ขึ้นมาเลย
มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ เซเว่นมาถึงแล้ว YayNoi กำลังจะไปรับเอาของนะคะ โอเคค่ะ
จะกินอะไรกันดี คิดอยู่ว่าจะกินอะไรดี
ไปออกไปซื้อ
บ่ายๆอากาศร้อนๆอยากกินไอติม อยากกินน้ำหวานอยากกิน
เอออยากกินไอติม
ทูน่าอยากกินไส้กรอกอยากกิน ขนมของแข็ง อยากกินปีโป้ แต่ว่า ขี่ไปซื้อ
ค่ะ
ก็จะ เปลืองน้ำมันด้วยเสียเวลาด้วยอากาศก็ร้อนด้วยขี้เกียจออก ขี้เกียจ ออกจากบ้านเออเออเออขี้คร้านออกจากบ้าน แล้วก็ ถ้าจะใช้เมียไปซื้อก็ ไม่น่า
<laughs> เมียก็ขี้เกียจ
ก็ขี้เกียจ เพราะฉะนั้น เราต้องสั่ง ฟู้ดแพนด้า
เออเราสั่ง นี่เลย
แต่ว่า
เซเว่น
สั่งฟู้ดแพนด้าก็จะได้อย่างเดียวว่ามันหลายได้หลายอย่าง
ไม่ สั่งเซเว่นเดลิเวอรี่
เซเว่นเดลิเวอรี่
เออที่เขามาส่ง
ต้องให้ YayNoi เป็นคนสั่งด้วย เพราะว่า จะได้ใช้แอปเป็น
ไปสั่ง
ปกติก็สั่งอยู่แล้วเคอรี่
ปกติสั่งแต่เคอรี่ นี่ลองสั่งเดลิเวอรี่ดูสิ
สั่ง แอปเซเว่นก่อนอื่นก็ต้องไป โหลดแอปก่อนนะ
โหลดแอปเซเว่นก่อนนะคะ
ยุงมาแล้วเดี๋ยวจะดูวิธีการสั่ง
บอก
ยุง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 อยู่หน้าบ้านก็ยุงมาก ไปไปสั่ง
อันนี้นะคะเราก็มาสั่งแอปเซเว่น เราจะสั่งของเซเว่นเดลิเวอรี่ เข้าไปตรงนี้ นี่เราโหลดแอปเซเว่นมาแล้วคลิกเข้าไปเลย ตรงนี้จะเขียนว่าส่งทันทีเซเว่นเดลิเวอรี่เห็นไหมเนี่ย นี่ นี่นะคะ คลิกเข้าไป ก็จะขึ้นที่อยู่ของเรา เราเลือกรายการสินค้าได้เลย มีหลายอย่าง มีรายการโปรโมชั่นเยอะแยะ
ขึ้นเลยไม่ไม่ร้อน
อาหารว่าง เครื่องดื่ม เดี๋ยวเรามาเลือกเครื่องดื่มกันสิ
ดูท่าทางนั่งสบายไม่ร้อน
เครื่องดื่มน้ำดื่มน้ำแร่เราจะเลือก <coughs> นี่เราจะกินน้ำด่าง แปดจุดห้า พัดของอิชิตัน ซื้อคู่ถูกกว่า เอานี่หนึ่งขวด ใส่ตะกร้าก็บวกหนึ่งใส่ตะกร้า นี่นะคะ ก็จะขึ้น ถ้าซื้อสองขวดก็บวกไปหนึ่งขวด แล้วก็ใส่ตะกร้าราคายี่สิบบาท ใส่ตะกร้าไว้ก่อน อีกหนึ่งขวด เราจะเอาน้ำวิตามินซีและอี ของอิชิตัน ก็บวกใส่ตะกร้าไป ไปดูอีกสิ เราคืนไปดูที่ อาหารว่าง รองท้อง พวกไส้กรอกคาโบโดน่าอะไรเยอะแยะไปหมด ถ้าเรารู้อาหารเราก็ search หาได้ตรงนี้ เออ อยากกินทูน่า ทูน่าสลัด ทูน่าสลัด อุ้ย ขึ้นอะไรมาเนี่ย คลิกว่า คีย์ว่าสลัดดูสิ นี่ สลัดปูอัดไข่กุ้ง โอ้ย สลัดทูน่าหมดแล้ว วันนี้ไม่มี กินอย่างอื่น กินขนม มะพร้าวเต้าส่วนทรงเครื่อง ไอติม คาเนโต้ โหมันเยอะ ลูกชิดวุ้นมะพร้าวนมสด มินเนี่ยมคาราเมลช็อกโกแลต ไมโลแท่ง ท็อปเทนวานิลา เอสกี้แพนด้า สาคูถั่วดำมะพร้าวอ่อน เต้าหวยชานมผสมเฉาก๊วย มันเยอะนะคะเลือกเอา เต้าส่วนทรงเครื่อง จึง ใส่ตะกร้าไว้ อาหารข้าวทีนี้เราจะกิน ลาบหมูยอสุดที่รัก ไม่เคยกินเลย ลาบหมูยอ อืม กินนมอัลมอนด์ ดีกีรสมอลต์หนึ่งอัน โอเค เราไม่เอาอันนี้หรอกโมจิ แม่เรามีเนยไหม
มี มีสด มีก้อน
เนยเนยสดปะ
อืม ไม่เหมือนเดิม
นี่นะคะรายการที่เราสั่งซื้อทั้งหมด มีอยู่ หกรายการ สั่งซื้อเลย เขาก็จะให้เราใส่ บ้านเลขที่ ใส่ลงไป วันนี้เราก็ใส่ที่อยู่ลงไปแล้ว แล้วก็มาดูวิธีการชำระเงินเราใช้ True Money Wallet คลิกเข้าไปนะคะ ใช้ True Money Wallet ราคาสินค้าของเราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท ดำเนินการต่อตึ้ง มี ค่าจัดส่งไม่เสียเราได้รับส่วนลดสิบสามบาทจากค่าน้ำดื่มค่าสลัด ค่า อ๋อเราได้ส่วนลดค่าน้ำดื่ม ได้แต้มด้วย คุณจะได้หนึ่งขั้นสะสมเมื่อซื้อครบห้าครั้งฟรีเจ็ดสิบบาทเพียงซื้อครบหนึ่งร้อยห้าสิบและจ่ายผ่าน True Money แล้วก็แนบ คิว อาร์ Code ของ True Money ของเราเข้าไปนะคะ เขาก็จะหักเงินเรา แล้วก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้กำลังมาส่งเราแล้
ตอนนี้สั่งไปแล้ว
ว
สั่งไปประมาณแปดนาที
สั่งไปถ้าสั่งไปเขาบอกว่าสิบนาทีได้
นึกว่าแปดนาที
ไม่ก็ประมาณเออแปดนาทีได้หลังจากเราโอนเงินอะตอนแรกยี่สิบนาทีอะเรายังไม่โอนเงิน เรายังไม่เขายังไม่ได้หักเงินเขาเลยยังไม่นับ ทีนี้เหลือสามนาทีกำลังเดินทางมาถึง บ้านเราก็อยู่ไม่ไกลนะ
มีรูปแผนที่ด้วย
มีรูปแผนที่ด้วยว่ามาถึงไหนแล้ว
มา ถ้าขี่ออกไปไปเซเว่นหน้าปากซอยก็ประมาณ ห้าร้อยเมตร ประมาณห้าร้อยเมตร
ใช่แล้ว
แต่ว่าสั่งเซเว่น
กำลัง ดึงดึง ตอนนี้กำลังมาส่งของให้เรานะคะ
ตรงเวลาจริงๆนะรวดเร็ว
นี่นะอีกแป๊บเดียวก็ถึงเขาเขาก็จัดของ ชำระเงินแล้วก็บื้นมาเลย <laughs> ไม่น่าจะยุ่งยากอะไร
จี พี เอส ด้วย
นี่ มีบอกด้วยว่าอีกกี่นาทีจะถึงใกล้จะถึงแล้ว
อย่างนี้
อีกหนึ่งนาทีก็จะถึงเรา ยายน้อยนั่งรอรับของเซเว่นอยู่นะคะ มาแล้ว มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ เซเว่นมาถึงแล้ว ยายน้อยกำลังจะไปรับเอาของนะคะ เพิ่งเคยเข้ามา โอเคค่ะ
เร็วเหมือนกันนะ ส่งกลับไปซื้อเอง
ได้แล้
อันไหนถูกกว่า
วนี่นะคะ ครบหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> รับมาเลย มีรายการอาหารของเราที่เราสั่งวันนี้โอเค กินได้ โดยไม่ต้อง ขี่รถออกไปซื้อเองไม่เสียค่ารถ ไม่เสียค่าน้ำมัน
โอ้นี่ก็ อะไรนะแจ่วฮ้อนร้อนๆเลยนี่
แจ่วฮ้อนร้อนๆเวฟมาให้ด้วยนี่นะคะ เซเว่นก็มีแจ่วฮ้อนนะบอกเลย แจ่วฮ้อนหมู อ่ะแกดูสิแกะอันนี้ให้ดูก่อน เมนูใหม่เซเว่นแจ่วฮ้อนมีผัก
โช
<laughs> โอเค และเรามีน้ำอิชิตัน
ชัด today
นี่ค่ะปูอัดทูน่าก็ส่วน น้ำดื่มอิชิตันครบถ้วนโอเค
ได้
กินได้ จะมีให้คะแนนการบริการครั้งนี้ เลยห้าดาว
ให้ห้าดาวเพราะว่าน้องคนที่มาส่งนะน่า
น่ารัก
น่ารักด้วย เซเว่นมึงเลยเด้อนี่นะเขาบอก
เซเว่นเมืองเลย <laughs> ดูประวัติยังไงทีเนี้ย
จบ นะยังไม่จบอีก
นี่ไง ประวัติการสั่งซื้อ
ยังไม่จบอีกแล้ว
<laughs>
จบได้แล้ว
รับสินค้าแล้ว เย้ จบข่าว ไม่เคยเปิดดูไง มีแอปก็ไม่เคยเปิดดูเลย
จบแล้วก็จบด้วยไอ้ที่ถือนะ
ไม่จบ
ยังไม่จบอีกเหรอ
จบเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง YayNoi Channel ด้วยครับ